เดือดสุด 2 โปรโมชั่นรถ EV บุก Motor Show 2024 นี้ ลดหนักจัดเต็ม แต่ละยี่ห้อจะงัดไม้ไหนกันมาบ้าง วันนี้ก็ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แพทก็จะพามาดูในส่วนของโปรกลุ่มรถ EV ที่กำลังจะเข้ามาในช่วงเร็วๆนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงต้นปี 2024 ที่ผ่านมานี้ กลุ่มรถ EV ก็มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดจริงๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกับรถ EV ด้วยกันเอง หรือว่าแข่งขันกับรถสันดาปก็ต้องบอกว่าในงานมอเตอร์โชว์นี้จะมีการงัดโปรเด็ดอะไรบ้าง วันนี้ก็ไปดูกันเลยค่ะ พามาเริ่มต้นดูกันที่เจ้าพ่อรถไฟฟ้าอย่าง BYD กันนะคะ ในงานนี้ทาง BYD ก็มีส่วนลดให้เพียบจริงๆเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น BYD Atto 3 รุ่น X10 นี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,199,900 บาทใช่ไหมคะ แต่เขาก็มีส่วนลดให้ถึง 250,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ราคาก็เหลืออยู่ที่ 949,900 บาท แล้วก็ในส่วนของรุ่นถัดมาอย่าง BYD Dolphin นี้ รุ่น Standard ก็มีส่วนลดเหลืออยู่ที่ 659,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ โดยทาง BYD เองก็ให้ของแถมอีกเพียบอย่าง ประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนานถึง 1 ปี ใครที่อยากได้ระบบติดตั้งภายในบ้านก็ยังมีของแถมอย่าง Smart Home Charger อีกด้วยนะคะ โดยในโปรนี้ก็มีตั้งแต่วันที่ 27 มีนาถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ค่ะ มาดูกันต่อที่ยี่ห้อที่ 2 นะคะกับ GAC Aion Y Plus ทาง GAC Aion Y Plus นี้ก็พร้อมที่จะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่แตกต่างกับมอเตอร์แบบ PMSM ซึ่งมีแรงบิดสูงมาก โดยจะทำงานร่วมกันกับแมกกาซีนแบตเตอรี่ด้วยนะคะ ซึ่งในงานนี้เนี่ยราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ 859,900 บาทค่ะ พามาดูกันต่อที่ยี่ห้อที่ 3 กับรถ EV City Car ไปได้ทุกไลฟ์สไตล์กับ Neta V โดยทาง Neta V ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้ก็มีการเปิดตัวรุ่นใหม่อย่าง Neta V2 ด้วยนะคะ ซึ่ง Neta V2 ก็มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 549,000 บาทค่ะ โดยมีข่าวออกมาว่าจะมีการส่งมอบให้ลูกค้าในช่วงหลังงานมอเตอร์โชว์นี้ด้วยนะคะ แต่สำหรับรุ่น Smart เนี่ย ก็จะมีการส่งมอบให้ในช่วงหลังไตรมาสที่ 2 ของปี 67 มาต่อกันที่ยี่ห้อที่ 4 กับฉางอันนะคะ โดยทางฉางอันอย่าง Deepal L07 นี้ ก็มีโปรอย่างรับดอกเบี้ย 0% นานถึง 48 เดือน หรือจะรับเป็นประกันภัยชั้น 1 นานถึง 4 ปีก็ได้ แล้วก็ในส่วนของรุ่นอย่างรุ่น Deepal S07 นี้ก็มีโปรช่วยผ่อนนานถึง 5 เดือนเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งโปรของ Deepal นี้ก็หวังว่าจะพอดีกับของเพื่อนๆที่ต้องการกันนะคะ แล้วก็ทางด้านฉางอันเองก็มีการเปิดตัวน้องใหม่น่ารักไม่ไหวกับน้องลูมิน แม้ว่าน้องจะทำหน้าตาง่วงอย่างนี้ แต่ว่าก็มีราคาน่ารักเช่นกันนะคะ ซึ่งราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ 479,000 บาทค่ะ มากันต่อที่ยี่ห้อที่ 5 กับ Ora Good Cat ทาง Ora Good Cat ก็มีข้อเสนอสุดคุ้มอย่างดอกเบี้ย 1.88% หรือดาวอยู่ที่ 25% ผ่อนนานถึง 48 เดือน โดยโปรนี้พลาดไม่ได้ในงานมอเตอร์โชว์นะคะ ซึ่งจะมีตั้งแต่วันที่ 1 มีนาถึง 7 เมษายนนี้ค่ะ มากันต่อที่ยี่ห้อสุดท้ายกับ MG ทาง MG นี้ก็ต้องบอกว่าแห่ขบวนโปรมาไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะในงานมอเตอร์โชว์นี้ ซึ่ง MG อย่าง MG รุ่น MG4 Electric Ion ก็มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 79,900 บาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งใน MG4 Electric นี้ก็มาพร้อมกับข้อเสนออย่างฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนานถึง 1 ปี และสำหรับใครที่ต้องการระบบชาร์จภายในบ้านก็ยังมีฟรี MG Home Charger 1 ชุดพร้อมค่าติดตั้งฟรีด้วยนะคะ และที่พลาดไม่ได้กับรับประกันแบตเตอรี่นานถึง 8 ปีหรืออยู่ที่ 180,000 กิโลค่ะ มาต่ออีกสักรุ่นหนึ่งกับรถ SUV ขับขี่ง่ายอย่าง MG ZS ทาง MG ZS นี้ก็มีข้อเสนออย่าง MG Smart Sale Package โดยมีดอกเบี้ยพิเศษ 1.88% ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนานถึง 1 ปี แล้วก็มีฟรี MG Charger 1 ชุด โดยในโปรนี้ก็ยังมีรับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีหรืออยู่ที่ 180,000 กิโลเช่นกันค่ะ และสำหรับรุ่นสุดท้ายของ MG นะคะ นั่นก็คือ MG ES รถไฟฟ้าสเตชันวากอนนี้ก็มาพร้อมกับข้อเสนอในงานมอเตอร์โชว์อย่าง ดอกเบี้ย 0.99% หรือราคาพิเศษอยู่ที่ 899,000 บาท พร้อมของแถมอีกเพียบอย่าง ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนานถึง 1 ปี ฟรี MG Home Charger แล้วก็รับประกันแบตเตอรี่นานถึง 8 ปีหรืออยู่ที่ 180,000 กิโล สามารถไปจับจองได้แล้วทั้ง 3 รุ่นนี้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาถึง 7 เมษายนนี้นะคะ และนี่ก็คือกลุ่มรถ EV ที่กำลังจะเข้ามาในงานมอเตอร์โชว์เร็วๆนี้นะคะ ก็ขอย้ำอีกสักเล็กน้อยว่าในงานนี้จะมีการจัดตั้งแต่วันที่ 27 มีนาถึงวันที่ 7 เมษายนนี้สำหรับใครที่สนใจรถรุ่นไหนก็สามารถสอบถามกับโชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าจะสอบถามกับทางงานมอเตอร์โชว์ที่กำลังจะจัดนี้ก็ได้ค่ะ โดยในงานนี้ก็มีการจัดอยู่ที่อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานีสำหรับวันนี้รายการ Girl Pro ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์ รับรีไฟแนนซ์รถยนต์ รับจำนำทะเบียนรถ ปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรี แถมบัตรกดเงินสด สมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้วรถจ๋า .com